หากท่านผู้ฟังได้มีโอกาสอยู่รับใช้ใกล้ชิด พระเกจิเถรานุเถระที่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่ผมขอแนะนำให้ทุกท่านปฏิบัติตามก็คือหากท่านเห็นพระองค์นั้นได้ทำอะไรที่ดูแปลกไปสักนิดหนึ่ง ก็อย่าเพิ่งไปวิจารณ์ท่านนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากท่านอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วถึงได้กระทำไป ไอเราเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ไปบัญชีนรกมันจะขึ้นโดยไม่จำเป็น ดังเรื่องที่ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังต่อไปนี้นะครับเรื่องที่ว่าผมได้มาจากน้องชัยพัฒน์ยุงทอง ที่ไปสัมภาษณ์กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือลุงเรินผมจะพาท่านย้อนหลังกลับไปก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก่อนที่หลวงพ่อปานวัดเขาอ้อท่านจะละสังขาร ท่านถูกหลวงพ่อศรีเงินวัดดอนศาลา นิมนต์ให้ไปอยู่ที่วัดดอนศาลาด้วยกัน เพื่อที่จะปฏิบัติรับใช้ตอนที่ท่านเจ็บป่วยได้ง่ายซึ่งหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อก็รับนิมนต์นะครับก็เลยย้ายไปอยู่ที่วัดดอนศาลาในช่วงบั้นปลายท้ายชีวิตของท่านและลุงเรินที่ว่าเนี่ยตอนนั้นก็ได้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดดอนศาลานั่นเองลุงเรินมีความสนิทกับหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อเป็นพิเศษครับเรียกว่าอยู่รับใช้ใกล้ชิดอยู่ที่กุฏิหลวงพ่อปานนั่นแหละอย่างหนึ่งที่ลุงเรินเห็นและจำได้ติดตาก็คือหลวงพ่อปานท่านจะเอาเศษจีวรเก่าของท่านเนี่ยนะครับก็คือจีวรเก่าเนี่ยมันใช้อะไรไม่ได้ละท่านก็ไม่ทิ้งเอามาฉีกเป็นเส้นๆแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่เท้าหนีบอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้มือควั่นจีวรให้เป็นเกลียวระหว่างที่ควั่นจีวรนี้ท่านก็จะปลุกเสกไปด้วยดังที่ลุงเรินบอกว่าท่านก็จะบ่นอะไรพึมพำพึมพำของท่านไปแล้วเศษจีวรที่ท่านควั่นเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จกระบวนการนะครับท่านก็จะเอาไปจุดไฟเผา เพื่อนฟังก็คงจะงงว่าอ้าวควั่นมาแล้วเผามันก็ไหม้หมดสิครับพี่โบจีวรของท่านถึงจะเผาไฟยังไงก็ไม่ติดไฟลุงเรินบอกว่าท่านเขี่ยออกมาจากกองไฟก็มีรอยไหม้ติดมานิดเดียวหลังจากผ่านพิธีกรรมทั้งควั่นจีวรปลุกเสกและเอาไปปลุกเสกในกองไฟแล้วนั้นท่านก็เอามาเก็บเก็บไว้ที่ซองประตูหรือว่าตั้งไว้ในกุฏิเนี่ยแหละครับไอ้คำว่าซองประตูมันเป็นศัพท์เฉพาะของภาคใต้ซองประตูหน้าตาเป็นยังไงก็คือจังหวะที่ท่านเปิดประตูออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ให้คนได้ขึ้นไอ้ซองประตูที่ว่าก็คือพื้นที่ที่หายไปหลังจากที่เราดันประตูออกมาแล้วนั่นแหละครับแถวบ้านผมก็จะนิยมไว้ของที่ไม่ต้องการให้ใครเดินสะดุดเดินเหยียบอยู่ที่ซองประตูก็คือหลบคนเดินนั่นแหละคราวนี้ไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ฟัง หลวงพ่อปานก็จะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ที่กุฏิท่าน หลังจากที่ท่านฉันอาหารแล้วเสร็จ ท่านก็แบ่งส่วนหนึ่งมาขยำข้าวให้หมาตัวนี้แหละครับ กินทั้งข้าวทั้งกับ เรียกง่ายๆว่าเป็นหมาประจำกุฏิของท่าน แต่วันนั้นเนี่ย ท่านเอาจีวรควั่นที่มันยาวพอสมควรเนี่ยนะครับ เอามาผูกคอหมา เท่านั้นล่ะครับ ชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอ หรือว่าอยู่ในวัดก็ปากไว วิพากษ์วิจารณ์นินทาหลวงพ่อกันทันทีว่า เอ้ย หลวงพ่อท่านเพี้ยนไปแล้ว หรือว่าท่านบ้าไปแล้วหรือเปล่า ทำไมถึงเอาจีวรพระมาผูกคอหมา อันนี้เป็นคำพูดของชาวบ้านนะ ไม่ใช่คำพูดผม เหตุการณ์มาเกิดเอาตอนเย็น ตอนที่มีงานวัด ลุงเรินแกก็จำไม่ได้แล้วล่ะครับ ว่าเป็นงานวัดฉลองอะไรกัน แต่ว่ามีชาวบ้านร้านตลาดมากันที่วัดเนี่ยมากมายหลายคน ปรากฏว่าไอ้เจ้าหมาของหลวงพ่อปานเนี่ย มันขู่เสียงดังลั่นทำท่าจะกัดใครสักคนหนึ่ง คราวนี้จ่าเกลื่อมที่มาในงานด้วย ก็ต้องการจะเซฟคนละครับ ชักปืนพกประจำตัว ออกมาจากบ้านเอว แล้วรีบส่องเจ้าหมาตัวนั้นทันที เรียกง่ายๆว่าจะยิงหมาทิ้งเอาคนไว้ก่อน ปรากฏว่าไอ้ตอนยิงเนี่ย ยิงยังไง ยิงปืนก็ไม่แตกหรือไม่ทุตามภาษาบ้านผมนี่แหละครับ ลั่นไกก็แชะแชะแชะอยู่เท่านั้นเอง ทีนี้ล่ะครับ พอชาวบ้านเห็นกับตาว่าจีวรหลวงพ่อปานที่หมาตัวนี้ยิงไม่ออก ความเป็นหมานุษย์ก็เริ่มทำงานครับ หมาสุนัขนี่จะสู้หมานุษย์ได้ยังไง ก็โดนไล่จับเพื่อที่จะปลดจีวรออกมาแบ่งกันนี่แหละครับ ผมนะไม่อยากนินทาตัวเอง ให้ผมอยู่ในงานด้วยเนี่ย เชื่อเถอะครับว่าผมก็ต้องวิ่งตามไปขอแบ่งมาสักนิดหนึ่งก็ยังดี ครั้นจ่าเกลื่อมเห็นดังนั้นแล้ว ก็เลยขึ้นไปกราบหลวงพ่อปานที่บนกุฏิ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อปานฟัง หลวงพ่อปานท่านฟังแล้วท่านก็บอกจ่าเกลื่อมไปว่า ไม่ต้องไปเป็นห่วงไอ้เจ้าหมาตัวนั้นมันจะกัดใครหรอก มันก็เห่าไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ท่านก็บอกว่าให้บอกชาวบ้านด้วย ว่าที่ไปไล่ไอ้ปลดจีวรท่านจากคอหมานี่ไม่ต้อง ให้ขึ้นมาเอาบนกุฏิท่านเนี่ยมีรอไว้เพียบเลย นี่แหละครับ ไอ้ผมก็ถึงได้บอกว่าท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไปหมด แล้วก็ได้เตรียมไว้แก้สถานการณ์ในแต่ละเปลาะ แต่ละเปลาะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับลุงเรินที่บวชเป็นพระอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น ก็ไม่ได้แบ่งจีวรหรือว่าคิดจะเอาอะไรเก็บไว้เลยนะครับ แหมลุงก็ใจพระจริงๆ เรียกได้ง่ายว่าจีวรควันหลวงพ่อปานที่ทำไว้ตั้งเยอะทำไว้ตั้งนาน ก็หมดไปในวันนั้นเอง สำหรับรูปร่างหน้าตาของจีวรควันหลวงพ่อปานเป็นยังไง ผมก็ได้รูปมาจากน้องชัยพัฒน์อีกเนี่ยแหละครับ เอามาให้ดู เพียงแต่ว่าแค่เศษจีวรเก่าของท่านเอามาควั่น ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์ได้ถึงเพียงนี้ ฟังแล้วผมก็อยากจะได้ตะกรุดของท่าน อยากได้เหรียญของท่าน อยากได้พระปิดตาของท่าน และพระเนื้อว่านของท่าน นี่แหละครับ ความอยากของผมในตัวเริ่มทำงานอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้พี่โบจะมีวาสนาได้ครอบครองบ้างหรือเปล่า เพียงแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย ผมก็มีพระว่านของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ขอจบปาฏิหาริย์เศษจีวรเก่าของเจ้าสำนักเขาอ้อ คือหลวงพ่อปาน ปาละธัมโม แต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ